โอ้ยเอาละน้องออกมาแล้ว แต่บอลลูนนี่บอกเลยว่าเป็นปลาที่อึดถึกทนมากๆ สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับนี่ เห็นไหมนี่คืออะไร หินใช่ไหม <laughs> จริงๆมันคือเป็นหินภูเขาไฟก้อนเล็กซึ่งผมจะเอามาทำ บ้านจุลินทรีย์นะแล้วก็จะใช้เป็น ตัวนี้ตอนนี้ก็คือเซรามิกลิงนะครับนะก็เป็นก้อนแล้วเป็นรูเหมือนวงแหวนนะเนาะเนี่ยแล้วก็ผมจะมาเอาสาหร่ายที่อยู่ในนี้เนาะ ก็คือจะมาเด็ดเขาแล้วก็ เอามาใส่เซรามิกลิงเพื่อนะครับให้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ไปเดี๋ยวตามไปดูกันเลยวิธีการของผมนะครับนี่เมื่อกี้ไปลักบอลอีกบ่อหนึ่งมาเป็นบอลเป็นรูใหญ่อันนี้ก็จะใช้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นรูเล็กคือมันจะใส่ได้น้อยหน่อยเนาะนี่ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ผมจะลองเทสรูใหญ่ให้ <laughs> นี่เลย เอาสาหร่ายมาลงไว้ 3-4 ต้นเองนะตอนนี้เขาแตกแบบ เยอะแล้วอะก็คือผมจะเอาไว้ให้หอยด้วยแล้วก็เอาไว้ทำที่อยู่ปลาด้วยครับ ก็ไปเลือก จิบจิบหยิบหยิบเอาอันนี้ก็มีอันนี้ใช้อันนี้ก่อนแล้วกัน ใช้ด้วยกันเลยอ่ะนี่ สาหร่ายพุงชะโด แล้วก็หางกระรอก คือมีไว้เพื่อให้ ลูกปลาเขานะครับมีที่หลบภัยแล้วก็ให้เขาว่ามีความรู้สึกว่า ปลอดภัยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นอาหารของปลาได้ด้วยนะ จริงๆนะ ถ้าใครถามว่าสาหร่ายอะไรดีที่สุดสำหรับผมนะผมจะ สาหร่าย ผักชีเพื่อนๆสาหร่ายผักชีเนี่ยเขาจะทนมาก เขาจะทนมากๆเลยแล้วก็ไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยร่วงด้วย แล้วก็พุงชะโดนี่แหละเวลาปลามันไปกัดใบเขาไม่ค่อยหลุดแต่เนี้ยมันจะหลุดบ่อยเนี่ยถ้าอยู่กลางแดดนานๆมันก็จะเปื่อยแต่ถ้าใครอยู่ในร่มก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ข้อดีคือมันเป็นอาหารของปลาได้ครับ ผมก็ จะเอาประมาณนี้เป็นพุ่มประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆนี่เนาะเปิดไฟไปแล้ว แล้วก็ลูด ใบเขาออกสักนิดนึง สาหร่ายเขาค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นง่ายนะเพื่อนๆเป็นง่ายตายยากอันไหนเปื่อยอันไหนเน่าก็ค่อยๆเก็บออกไปเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอะ นี่ผมจะทำเป็นลูกบอลอย่างนี้อันนี้ก็ คือปล่อยให้เขาลอย ในนี้ได้เลยนะในอ่างได้เลยสบายๆนะครับไม่ต้องมีดิน ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเขาจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรจุลินทรีย์หรือว่าแร่ธาตุอาหารจากพวกขี้ปลานี่แหละครับเวลาเขาลากเขาออกมาเป็นฝอยๆขาวๆแบบนี้เนี่ยเป็นเส้นขาวๆอย่างเงี้ยลากเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะไปดูดกินสารอาหารนะครับ อันนี้ต้องเตรียมบ่อไว้ก่อนแต่สงสัยจะย้ายปลาไม่ทันนะวันเนี้ย แต่ขอเตรียมบ่อไว้ก่อนแล้วก็ใส่จุลินทรีย์ในบ่อ แล้วก็ รันน้ำไว้ สักคืนหนึ่งก่อนแต่น้ำผมทำทิ้งไว้นานแล้วล่ะ ประเด็นคือนกกระยางผมนี่แหละ นกกระยางผมอยากจะร้องไห้แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วมันก็เริ่มไปแบบอยู่ที่มันเป็นนาๆแล้วนะเสร็จแล้วเพื่อนๆได้มาสี่อันแบบนี้ นี่มา4อันกับลูกใหญ่อันหนึ่ง ยาวๆมันเป็นบ่อใหญ่ไง วิธีการผมก็ เอาอะไรมาใส่นี่ก่อน ผมจะเทอันนี้ ผมจะเทที่อันเก่ามีอยู่ก่อนแล้วก็เอาเนี้ยไว้ข้างล่าง แล้วก็วางไปตามสไตล์เลยครับไม่ต้องไปคิดเยอะ จะใส่แค่ อันเดียวให้มันเป็นพุ่มก็แล้วกัน สี่ทิศ แบบนี้ ทาน ไว้ตรงกลางก็แล้วกันทับรากที่มันโผล่มาไว้ <laughs> แล้วก็วางไว้ข้างๆแบบนี้ วางอันนี้ทับไปได้เลยนะไม่ต้องกลัว ผมก็ไม่ใช่เซียนอะไรนะเพื่อนๆก็อาศัยทำนู่นทำนี่เจอนู่นพอปรับนู่นปรับนี่ไปปุ๊บมันก็มันก็ใช้ได้นะอะไรประมาณเนี้ย มีตายบ้างมีฟื้นบ้างมีอยู่บ้าง จะประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็หินเยอะเหลือเกิน นี่ไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นบ่อหินเพราะว่ามันเป็นหินภูเขาไฟเล็กมันจะลอยบ้าง ผมจะใช้แค่นี้มันก็จะเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆ ห้อยยาวๆโยงๆเดี๋ยวไปไว้ในบ่อกัน นี่นะเพื่อนๆได้แล้ว ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แดดไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าแดดมันมาบ่อยตรงเนี้ย ปึ๊บ โอ้ยมีเศษแหนมันด้วย <laughs> ลืมเลย ตรงกลางเหลื่อมๆนิดนึงแล้วกันเนาะเพื่อให้สาหร่ายมันไปทางนี้ได้ด้วยอันนี้ก็ปล่อยให้เขาแบบเลื้อย เขาก็จะได้แบบว่ามีที่อยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นแบบบ้านจุลินทรีย์นะบ้านจุลินทรีย์ผมรองหน้าด้วยหินอีกอันหนึ่งผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เพื่อที่จะเว้นที่ด้านหน้าไว้ เนี่ยผมเอาหินทับไว้เพราะว่าหินก้อนเล็กบางก้อนมันลอยเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยมันลอยผมก็เลยต้องแบบ เอา หินมาหน้ามาทับด้านหน้าไว้ ไม่เน้นสวย เน้น ให้มัน อยู่ได้ใช้ได้งานจริงค่อยว่ากันก่อนก็แล้วกันเพราะว่าหน้า เมษานี้ มีนาตายปลาผมตายเยอะเลยเพื่อนๆยิ่งไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอยู่ ไอ้ที่เลอะๆอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะยังไม่สวยเดี๋ยวไปดูปลากัน มีคนไอ้นี่ละทำปลาละ ปลาอะไรครับ
นีออนนีออน
นี่ปลานีออน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นี่มันจะเป็นแบบเลื่อมๆมันจะเป็นสะท้อนแสงนะเพื่อนๆปลานีออนเนี่ยผมจะย้ายเพราะว่าตัวใหญ่มันเยอะแล้ว เอาง่ายๆว่าปล่อยเขามาอยู่จนแบบตัวเล็กๆจนเขาโตไม่มีที่เขาจนเขาออกลูกบึ้มเลยดูดิ เนี่ย น้ำขุ่นเลยอ่ะนี่เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปไม่ใช่เหรอ
ใช่เพิ่งเปลี่ยนได้2 วัน
เนี่ยต้องย้ายออกอ่ะไม่งั้นคือยิ่งร้อนๆนะเพื่อนๆถ้าขี้ปลาเขาเยอะอ่ะก็คือเนี่ยน้ำมันจะขุ่นเร็วแล้วก็พวก เชื้อโรคมันจะแบบ มันจะขึ้นได้เร็วอ่ะขึ้นได้เยอะอ่ะนะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟุบบูมเชื้อโรคมันจะบูมในกระถางเยอะประมาณนั้นนะถ้าน้ำพอจำนวนตัวไม่เยอะเกินไปมันก็จะใสแบบนี้ครับนี่ อย่างเจ้าทองผมเนี่ยเจ้าทองผมก็จะใสๆแบบนี้เห็นไหมถ้ามันไม่บูมนะถ้าในกรณีอย่างเงี้ยเนี่ยผมเอาออกเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าลูกเขาเยอะตัวเขาเยอะ เห็นไหมน้ำมันจะขุ่นๆเลยอันนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็อีกอันหนึ่งแล้วนี่
นี่3 อัน
นี่ก็นีออนนะโอ้โหนีออน3อันโคตรเก่งเลยนี่จะบอกว่าสาหร่ายพุงชะโดนะมันเป็นสาหร่ายที่เก็บ พวกเศษตะกอนได้ดีมากเพื่อนๆแต่ว่าต้องขยันล้างบ่อยๆนะช่วยน้ำได้เยอะเลยเมื่อก่อนไม่มีอ่ะผมไม่ได้เอามาใส่เนาะทีนี้ผมเอามาใส่ปุ๊บมันก็โอ้โหมันถือว่าน้ำดีขึ้นเยอะเลยก็ช่วยได้ เนาะนี่ อันนี้เห็นไหมเนี่ย มันจะเก็บดีเก็บเศษตะกอนได้เยอะมากเลยอะพุงชะโดอ่ะแต่ว่ามันจะแข็งๆนิดนึงนะ แข็งๆนิดนึงนะไม่รู้ปลามันเจ็บหรือเปล่า <laughs> ผมคิดว่าไม่น่าเจ็บหรอกเนาะ นะตอนนี้กำลังจะย้ายลงนะครับขอเวลาหน่อยเพราะว่าน่าจะใช้เวลานานพอสมควร อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยของผมเนี่ย ผมจะใช้ตลอดทั้งปลาทั้งหอยนะเพื่อนๆนั่นก็คือตัว แร่ธาตุแคลเซียมสร้างเปลือกสร้างเกล็ดสร้างกระดูกปลานะครับให้เขาแข็งแรง แล้วก็โตเร็วเนาะผมก็จะโรยๆขอบๆไว้ด้านหลังก็แล้วกัน แล้วข้อดีคือเขายังสามารถเป็นอาหารได้ด้วยนะ ปึ๊บ ประมาณนี้ก่อน เสร็จเรียบร้อย ใครมีจุลินทรีย์นะครับที่เป็นแบบน้ำหรือว่าเป็นผงก็ได้ที่เป็น จุลินทรีย์ช่วยบำบัดน้ำแล้วก็ พวกกำจัดของเสียนะก็ใส่ได้เลยนะแต่ของผมหมดครับ <laughs> ยังไม่มีนะยังไม่มีก็เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกทีหนึ่ง ถ้าใครอยากเห็นระบบผมนะผมจะใช้ปั๊มตัวนี้ ปั๊มโซโบตัวนี้เป็น 988 ตัวท็อปสุดแรงสุด 12 วัตต์นะเพื่อนๆผมก็จะต่อออกตัวเดียวเลยนะเนี่ยใช้ตัวเดียวเลยก็คือ สามารถ จ่ายไปถึงตัวนี้นะฮะ1แล้วก็อันนี้8ก็เป็น9ตัวนะเพื่อนๆก็คือแยกนะโดยผมจะใช้ตัวแยกออกซิเจนตัวนี้เห็นไหมตัวนี้แยกตัวนี้ข้อดีของเขาคือมันมีวาล์วนะราคาหลักสิบเอง คือเป็นตัวขึ้นรูปมาไม่ต้องกลัวรั่วเลยนะก็คือใช้ได้ทุกอันเลยนะครับแล้วก็แยกผมก็จะแยกมาแต่ละ channel เลยด้านล่างด้านบนเห็นไหมแยกหมดแยกไม่พอนี่ดูสายนี้โน่นยิงไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นเนี่ยผมต่อไปนี่เลยนะ ต่อมานี่เลยเป็นอันใหญ่เลยนะเนี่ย ต่อใส่ก็คือของเจ้าบ่อบอลลูน ดูน้ำนะโคตรแรงนะ220 ลิตรนะบ่อเนี้ยดูดิ เต็มเลยแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งย้ายปลาหางนกยูงมาใส่เพิ่มไปหางนกยูงล็อตแรกที่เอามาจากบ่อใหญ่ มีนาที่ผ่านมาคือร่วงครับก็คือไปหมดเลย กับดาวน้องกับดาวหมดเลยครับแต่บอลลูนนี่บอกเลยว่าเป็นปลาที่อึดถึกทนมากๆนะอึดถึกทนมากๆต้านทานโรคได้ดีมากๆเลยถ้าใครเลี้ยงนะ เป็นบอลลูนพวกหางบ่วง บอลลูนนางฟ้าหางบ่วงอย่างเงี้ยผมว่าสวยเลยของผมมันจะเป็นแบบทรงป้อมๆลูกชิ้นลูกชิ้นเนาะแต่ว่าเวลามันคลอดมาเนี่ย มันก็จะตัวสั้นบ้างนะบางเนี่ยอันนั้นก็เป็นแบบกลมๆสั้นๆเหมือนลูกชิ้นใช่ไหมบางตัวก็เป็น ยาวๆมันจะออกมาออกลูกมามันก็จะไม่ได้กลมทุกตัวนะเพื่อนๆ ต้องมาคัดเอาอีกทีหนึ่ง นะทีนี้ก็ถึงเวลานะครับ เราจะเอาปลาน้องปลาเรามาแช่ไว้ก่อนมาพัก ให้เขาปรับตัวนะเพื่อนๆนี่เลย ไปเลย ลองอันนี้บ้างมันจะคว่ำไหมเนี่ย ลืมไปว่าต้องตักน้ำของเราเนี่ยคือ ผสมสักนิดนึง เพื่อให้เขาปรับตัวใต้อีก เอาน้ำเอียงเข้าไปเลยก็ได้ นี่เลยก็ชอบในเวลาน้ำเนี่ย
ออกไปแล้ว
<laughs> โอเคนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเราเวลา สักแป๊บหนึ่งแต่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ นี่เมื่อกี้มันมีน้องอยู่ตัวหนึ่งที่สวน <laughs> ตอนเอียงน้ำสวนออกมาเห็นไหมน้องเขาก็จะวิ่งเข้า สาหร่ายเลยเห็นไหม เนาะปลาเขาก็จะประมาณว่าชอบแบบนั้นเนี่ยพอเสียงผมดังปุ๊บเขาก็แป๊บแป๊บดู ไปซ่อนดูน้องเขาไปซ่อนเห็นไหมเขาจะซ่อนไว้ สาหร่ายมีประโยชน์ผักน้ำมีประโยชน์นะครับในการเลี้ยงปลาช่วยได้นะถ้ามีเป็นของจริงมันก็โอเคแต่ก็ต้อง ขยันดูแลเขานิดนึง เนี่ยแล้วก็เหงาว่ะสิแล้วก็โดดโดดโดดหนีมาอยู่คนเดียว นะก็เลยต้องมาจ้องเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆอยู่ในนี้ เหงาสิโดดมาคนเดียวเลยมึงอ่ะเห็นไหมล่ะเป็นแต่อย่างนี้ นะก็นั่งดูเพื่อนผ่าน กำแพงเมืองจีนไปก่อน <laughs> แล้วกัน โอเคถึงการปล่อยปลากันแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ยแล้วน้องออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหเป็นสายเลยเป็นสายเลย เป็นสายเลย เป็นสายเลย ตกใจกันละสิลูกๆตกใจกันละสิ โอ้ยตัวนี้ตัวอ้วนเลยบุ้งเลยอ่ะโอ้โหท้องเนี่ยจะคลอดแล้วมั้งน่ะ ท้องใหญ่มาก สำเร็จลุล่วงภารกิจวันนี้ นี่ครับโอ้โหน้องไอ้นี่ใหญ่เลยอ่ะ ว้าวโอเค นะอยู่บ้านใหม่เอาลูกออกหลานกันนะแล้วก็ พ่อก็จะพาไป อยู่กับคนที่อยากได้หนู <laughs> ดูไปรวมกลุ่มกันเลยอะ ผมก็เอาดอกจอกนะครับแล้วก็เอาจอกญี่ปุ่น นะจอกเขียวญี่ปุ่นมาใส่เพิ่มเพราะว่าน้องเขาจะชอบค่อนข้างชอบธรรมชาตินะปลาหางนกยูงอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ